สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาจารย์ คิ โหรธรรม และคลิปนี้นะครับก็จะเป็นช่วงดาวออกฤทธิ์จากเหตุการณ์ดาวมฤตยูย้ายราศีนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม เรามาทำความรู้จักกับดาวมฤตยูกันสักนิดนึงก่อนนะครับ ดาวมฤตยูครับเป็นดาวที่จะโคจรเนี่ยใช้เวลายาวนานถึง เจ็ด ปีนะ โดยหลักๆแล้วครับจะเป็นดาวที่ใช้เอาไว้ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเมืองดวงของเอ่อโลกของเรานะครับ โดยเฉพาะประเทศที่มีเอ่อวันปีใหม่เนี่ยตรงกับวันมหาสงกรานต์นั่นเองนะครับ หลายคนเข้าใจว่าดาวมฤตยูครับใช้ทำนายเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งร้ายๆ เกี่ยวกับเรื่องของอาเพศนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วครับทางโหราศาสตร์เนี่ยกำลังมองเห็นทิศทางการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองของดวงชะตาตลอด เจ็ด ปีนะครับ เพื่อให้ท่านครับจะต้องเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทั้ง เจ็ด ปีนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ เรื่องของแนววิถีชีวิตใหม่ๆ เรื่องของแนวเศรษฐกิจต่างๆ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ณช่วงเวลานั้นนะครับ เพื่อให้ท่านครับจะต้องคอยรับมือกับสิ่งเหล่านี้ หากผู้ใดครับฟังแล้วและนำไปปรับประยุกต์ใช้ วางแผนรับมือกับดาวมฤตยูได้เป็นอย่างดีนะครับ บุคคลท่านนั้นครับย่อมมีโอกาสที่จะกอบโกยสิ่งดีๆ โอกาสประสบความสำเร็จต่างๆได้อย่างมหาศาลนะครับ โดยนิสัยของดาวมฤตยูครับจะพูดถึงสิ่งแปลกๆใหม่ๆ หากมองในแง่ดีครับมันก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรม เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของทัศนคติแนวความคิดใหม่ๆนะครับ มีผลต่อวิถีชีวิตที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไป หากตัวท่านได้ทำการศึกษาเรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลง และปรับประยุกต์วิถีชีวิตของท่านไปในทางที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าโอกาสดีๆย่อมเข้าสู่ตัวท่านอย่างแน่นอนนะครับ แต่หากมองในแง่ร้าย ดาวมฤตยูก็เป็นตัวแทนแห่งความยุ่งยากวุ่นวายนะครับ สิ่งแปลกใหม่ที่เข้ามาครับ นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาใหม่ๆ มันจะกลายเป็นเรื่องของความยุ่งยากซับซ้อน เรื่องของความไม่คุ้นเคยนะครับ หากไม่คิดวางแผนในการปรับตัว นั่นหมายถึงจะกลายเป็นผู้ที่มีปัญหาตลอดทั้ง เจ็ด ปีก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่าน เอ่อ ควรจะต้องเรียนรู้และก็ยอมปรับตัวนะ มันถึงจะกลายเป็นผู้ที่ เอ่อ เขาเรียกสามารถมองหาโอกาสดีตลอด เจ็ด ปีได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว โอเคครับ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวมฤตยูจะย้ายไปอยู่ในตำแหน่งไหนของลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อที่ท่านจะได้เป็นแนวทางนำไปปรับใช้เพื่อกอบโกยสิ่งต่างๆ โดยผลการทำนายครั้งนี้นะครับ จะ เอ่อ อยู่ตั้งแต่ประมาณวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยาวไปถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมเนี่ยดาวมฤตยูจะเดินถอยหลังอีกหนึ่งครั้งนะ จากนั้นก็เข้าสู่เหตุการณ์ปกติประมาณช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โอเค มารับชมรับฟังกันนะครับ และคลิปนี้นะครับก็เป็นช่วงดาวออกฤทธิ์ผลของดาวมฤตยูย้ายราศีที่มีผลต่อลัคนาราศีพฤษภนะครับสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอย่างมากท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางอาจารย์ คิ โหรธรรมก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับและค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันจากเดิมครับนะเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยดาวมฤตยูที่สถิตภพเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็จะส่งผลทำให้เกิดเรื่องของความวุ่นวายเรื่องของความซับซ้อนนะในการใช้ชีวิตเป็นอย่างมากนะครับคำว่าเจ้าเรือนวินาศครับหมายถึงเรื่องลับๆเรื่องที่ไม่สามารถเปิดเผยได้เรื่องของธุรกิจสีเทานะงานลับๆรวมไปถึงเรื่องของการทะเลาะวิวาทรวมไปถึงเรื่องของคดีความนะครับซึ่งตลอดทั้งเจ็ดปีที่ผ่านมานั้นมันมีความยุ่งยากซับซ้อนมีปัญหาคาราคาซังซ่อนอยู่เบื้องหลังนะครับทำอะไรมันก็จะสำเร็จค่อนข้างจะยากนะเพราะว่ามันมีอุปสรรคเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ในจุดนี้ครับก็จะส่งผลทำให้ปัจจุบันเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีทักษะในการแก้ไขปัญหาจัดการกับเรื่องลับๆให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรนะครับหรือใช้เป็นสิ่งทำมาหากินก็ยังได้นะหรือจะเป็นลักษณะผันตัวเองครับไปเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะซึ่งจะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีกว่าการเป็นผู้นำตลอดทั้งเจ็ดปีก็เป็นได้เช่นกันนะครับและจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกผลประโยชน์และหาโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างมากในเจ็ดปีข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้นั่นเองนะครับ วันที่ สามสิบ เมษายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ดาวราหูครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ หรือเจ้าเรือนหน้าที่การงานนะครับ ก็ได้โคจรมาสถิตอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูที่พิบเบิร์ที่ภพเรือนวินาศแห่งนี้นะครับ และก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคอีกด้วยนะ ก็จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภครับ จะต้องวิ่งเต้นเกี่ยวกับเรื่องของงานลับๆ จ็อบเสริมนะ เรื่องของ เอ่อ การหาคนลับๆมาสนับสนุนเป็นเบื้องหลังนะครับ เพื่อให้ เอ่อ ทำงานที่ทำงานที่ทำอยู่นั้นนะครับ มันสำเร็จลุล่วงไปตามเป้าหมายเป็นอย่างดีนะ อาจจะต้องมีช่องทางซิกแซกกันบ้างนะครับ และผลลัพธ์ที่กำลังจะตามมานั้น มันก็จะได้สิ่งดีๆตอบกลับมานะ มากกว่าที่ท่านคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าดาวราหูครับ ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชคนะ มันก็จะเหมือนมีโชคระดับกลางๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเรื่องของหน้าที่การงาน งานเบื้องหลังธุรกิจสีเทา ธุรกิจที่พูดถึงเรื่องของการกำจัดและการทำลายได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับ มาถึงวันที่ 7 กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ใครๆหลายคนรอคอยนะ เพราะว่าดาวมฤตยูครับ ก็ได้โคจรโยกย้ายไปสู่ เอ่อ การทับลัคนาของท่านเองนะครับผม ซึ่งดาวมฤตยูครับ ก็จะออกฤทธิ์ส่งผลทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่เสียหายไปพร้อมๆกัน ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่กำลังจะเกิดขึ้นก็เป็นได้นะครับ ในส่วนข้อดีนั้นครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านเนี่ยจะต้องปฏิวัติหรือปฏิรูปตัวท่านเองนะ โดยเฉพาะเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่และทัศนคติของตนเองครับ จากเดิมครับที่จะต้องทำอะไรเป็นเบื้องหลัง ทำอะไรหลบๆซ่อนๆนะ ทำอะไรก็ต้องตกเป็นรองๆนะครับ อ่า ก็จะต้องปฏิวัติความคิดของตัวเองสมัยล่ะ ให้มันมีความพยายามมากขึ้นนะ ให้มันมีใจสู้มากขึ้นนะครับ เดินเข้ามาสู่การเป็นผู้นำเป็นแนวหน้ามากขึ้นนะ และก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านเองครับ มีพัฒนาการไปในทางที่ดี มีชื่อเสียง และตัวท่านก็จะสามารถใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาจากประสบการณ์ที่ท่านสะสมมาก่อนหน้านี้ เอามาพัฒนาแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆให้กับตัวเองครับ จนทำให้เกิดมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ และสามารถนำสิ่งเหล่านี้ครับ ไปดึงดูดโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านเองตลอดเจ็ดระยะเวลา เจ็ด ปีที่กำลังจะมาถึงก็เป็นได้นะครับ ในด้านข้อเสียครับ ดาวมฤตยูเองเนี่ยก็เป็นตัวแทนแห่งความยุ่งยากวุ่นวายนะ ความยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ในบางมุมก็พูดถึงเรื่องของ เอ่อ สิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นและโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะ และแน่นอนว่าการปฏิวัติปฏิรูปทัศนคติของตัวเองเนี่ยมันย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ ผลอาจจะเป็นผลเรื่องของความรู้สึกนะ ทัศนคติของตัวเอง เอ่อ แล้วก็คนที่อยู่รอบข้างครับ จากเดิมเนี่ยมันเคยทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่คุ้นเคยกันเป็นแบบยาวนานนะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มีทัศนคติใหม่ ให้มีแนวความคิดใหม่ๆ วางตัวแล้วก็ดูแลตัวเองในรูปแบบใหม่ๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันอาจจะมีความขัดแย้งและสับสนอยู่บ้างเนาะ เพราะ เพราะ เพราะว่ามันเพิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่เมื่อคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นแล้วครับ ก็มักจะนำแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ตัวเองได้อย่างมหาศาลนะ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะปฏิวัติตัวเอง อย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นช่วงเวลาครึ่งปีหลังของ เอ่อ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดาวมฤตยูครับ ก็จะมีผลกับครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีพฤษภ เพราะจะมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและลาภะที่ได้สถิตอยู่ภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะ และดาวพฤหัสก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีด้วยนะครับ โดยดาวพฤหัสเนี่ยจะทำมุมโยกกับดาวมฤตยูในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะ ซึ่งในจุดนี้ครับจะส่งผลทำให้เกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ เพราะดาวพฤหัสครับก็เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ซึ่งมรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะจ๊ะ แต่หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันครับ อาจจะเป็นผลมาจากเรื่องของมุมมองทัศนคติ หรือแม้ปัจจัยทางด้านสุขภาพครับ ที่ทำให้ตัวท่านเนี่ยจะต้องเกิดความคิดใหม่ๆในการปฏิรูปตัวเอง ไปสู่ตัวเองที่เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็เป็นได้นะครับ บางคนมีสุขภาพไม่ดีนะ เออ เรือนมรณะก็พูดถึงเรื่องสุขภาพไม่ดีด้วย ก็ถึงวาระที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพแบบเป็นจริงเป็นจัง ไปเลิกเหล้าไปเลิกบุหรี่ ไปลดความอ้วนออกกำลังกายเป็นกิจจลักษณะให้มากยิ่งขึ้น เพื่อพัฒนาสุขภาพและบุคลิกภาพให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ หรือเป็นไปได้ว่าจากเดิมที่ผ่านมาเนี่ยปี หกสาม ปี หกสี่ ที่ผ่านมา สิ่งที่ท่านทำอยู่ครับ มันมีความเหนื่อย มันมีความลำบากยุ่งยากซับซ้อนเสียเหลือเกินนะ ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแนวความคิดในการทำงานไปทำอย่างอื่นที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีผลประโยชน์ที่ดีตรงเข้าสู่ตัวท่านมากยิ่งขึ้นนะ บางคนก็ถึงขั้นลาออกจากงานประจำนะครับ หันมาทำงานของตัวเองก็เป็นได้นะ หรือจะเป็นลักษณะทำงานประจำอยู่ แต่ก็มองหาจ็อบเสริมใหม่ๆนะครับ เข้ามาเสริมธุรกิจในครัวเรือน ให้มีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นก็เป็นได้เช่นกัน และแน่นอนว่าผู้เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ ย่อมจะส่งผลทำให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้รับโอกาสดีๆในการเปลี่ยนแปลง พัฒนาไปสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดทั้ง เจ็ด ปีนั่นเองนะครับ อีกมุมนึงครับ ดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ เอ่อ หรือเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะ เมื่อทำมุมโยกกับดาวมฤตยูครับ ก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีโชคลาภนะ จะเปลี่ยนแปลงจะทำอะไรมันก็จะสำเร็จได้โดยง่ายนะครับ มันเหมือนมีโชคบุญหนุนดวงคอยสนับสนุนดวงชะตาของท่านอยู่นั่นเอง หรือหากพูดในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มันก็มีโอกาสที่มีโชคเข้ามาหาตัวท่านน่ะอยู่ตลอดเวลาและแบบต่อเนื่องครึ่งปีหลังก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ผลของการเปลี่ยนแปลงนั้นครับ มันจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องและก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะ ทำให้ช่วงเวลาครึ่งปีหลังครับ ตัวเองเนี่ยจะต้องมีกระบวนการในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างวิถีชีวิตใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ สิ่งใหม่ๆบางทีครับ มันก็อาจจะมี เอ่อ รู้สึกสับสน มีความยุ่งยากซับซ้อนอยู่บ้างเนาะ เพราะมันเป็นเรื่องที่มันไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่ โอเค แต่เชื่อเถอะครับว่ามันจะทำให้ตัวท่านเนี่ยมองเห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะ แล้วตัวท่านน่ะ อุ๊ย ก็เห็นอนาคตที่ดีแล้วตัวท่านก็จะทุ่มเทเต็มที่เลยจ้างานนี้ เพื่อให้ตัวเองน่ะได้มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังไว้นะ เพราะว่าจากเดิมปี หกสาม ปี หกสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย ความสำเร็จมันแทบหยิบจับอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับ แต่จะทำให้ปี หกห้า เนี่ยเป็นต้นไปเนี่ย มันเป็นย่างก้าวที่สำคัญครับ ที่จะสร้างความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องนะ ย้ำอีกครั้งอย่ากลัวเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ และตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็จะถอยหลังไปพบเจอกับดาวราหูอีกหนึ่งรอบที่ภพเรือนวินาศนะครับ แล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงประมาณช่วงเดือนมีนาคมนะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านครับจะต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพให้มากขึ้นเป็นพิเศษ เพราะว่า เอ่อ ครึ่งปีหลังเนี่ยท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุข สุขภาพค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ เพราะว่าจากที่ท่านครับเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลาหรือ เอ่อ จะมีเรื่องหนักๆเรื่องเครียดๆก็ย่อมมีผลต่อเรื่องของสุขภาพในช่วงปลายปีอย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงความยุ่งยากซับซ้อนจากสิ่งต่างๆที่ต้องคิดแก้ไขอยู่มากมายประมาณนึงแหละนะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยก็โคจรโยกย้ายกลับมาที่เดิมนะ กลับมาทับลัคนาแบบเต็มกำลังละนะ ครึ่งปีแรกนี้ยังอ่า แบบว่าลองเซิร์ฟเซิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟดูหน่อย พอมาเป็นเดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยคือแบบมาทับแบบเต็มกำลังละ ผลของการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นครับ มันจะไปในทิศทางที่ดี เข้าสู่กระบวนการพัฒนาตัวเองให้มีศักยภาพนะ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องโดยแท้จริงนะครับ ไปตลอด เจ็ด ปีที่กำลังจะมาถึงนะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ จงอย่าได้กลัว จงอย่าได้ เอ่อ ท้อกับการเปลี่ยนแปลง เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดสิ่งดีๆ เกิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับกับผลลัพธ์จากการย้ายตัวของดาวมฤตยูที่มีผลต่อวิถีชีวิตของท่านนะครับการดูดวงครั้งนี้ครับไม่ใช่เป็นการกำหนดดวงชะตานะที่จะทำให้ท่านต้องไปเจอความเจริญรุ่งเรืองหรือมีความยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่จะเป็นการแนะนำแนวทางเพื่อให้ท่านได้รับมือนะครับกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาตลอดทั้งเจ็ดปีนะครับควรรับฟังมีแบบมีสตินะนำไปคิดวิเคราะห์ให้ดีนะครับรวมไปถึงการมีศีลธรรมทำบุญทำทานและหมั่นฝึกสมาธิก็จะทำให้ตัวท่านเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่จะให้โชคชะตามากำหนดแล้วนะครับผมและก่อนจากกันไปครับด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมมีดวงเป็นจัตุสไดจากผลของดาวพฤหัสและดาวพุธที่อยู่ร่วมกันนะครับจะส่งผลทำให้อาจารย์คิเนี่ยมีวาจาเป็นทรัพย์นะและขอให้ด้วยฤทธิ์อำนาจผลกุศลผลบุญที่อาจารย์คิได้ฝึกฝนมานะครับการฝึกจิตให้มีแต่ความปิติยิ่งดีนะจงอวยพรส่งผลให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตครับมีโชคลาภมีทรัพย์สินเงินทองและมีสุขภาพที่ดีและได้พบสมหวังกับความรักดีๆจากคนดีๆมีศีลธรรมนะครับและค้นพบธรรมะที่ดีประจำใจที่จะส่งผลทำให้ท่านผู้ชมครับประสบแต่เรื่องดีๆมีโชคลาภก้อนโตเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ